สวัสดีครับ ฟุตบอลกัลโช่ซีรีส์อาประเทศอิตาลี ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ แปด เอซีมิลานเสมอปิซ่า เอสซี สองสอง อูดิเนเซ่ชนะเลชเช่ สามสอง ปาร์ม่าเสมอโคโม ศูนย์ศูนย์ นาโปลีชนะอินเตอร์มิลาน สามหนึ่ง เครโมเนเซ่เสมออัตตาลันตา หนึ่งหนึ่ง สรุปตารางคะแนนฟุตบอลกัลโช่ซีรีส์อาประเทศอิตาลี ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ แปด จ่าฝูงเป็นของนาโปลีมี สิบแปด คะแนน ที่ สอง เป็นเอซีมิลานมี สิบเจ็ด คะแนน ที่ สาม เป็นอินเตอร์มี สิบห้า คะแนน และที่ สี่ เป็นโรม่ามี สิบห้า คะแนน ฟุตบอลกัลโช่ซีรีส์อาประเทศอิตาลี นัดที่ แปด เย็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม หกโมงครึ่ง โตริโน่พบเจนัว คืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สามทุ่มตรง ซัสซูโอโลพบโรม่า เฮลัสเวโรนาพบกายารี คืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมเที่ยงคืน ฟิออเรนติน่าพบโบโลญญา คืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมตีสองสี่สิบห้านาที ลาซิโอพบยูเวนตุส ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ